ล่าสุดทีมชาติไทยเรียกตัวปรเมศ อาจวิไลและอิกลาส สันหลนแทนที่ของอนันต์ยอดสังวานและธีรศิลป์แดงดาที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวไป โดยเมื่อวานนี้ครับในเกมกับการท่าเรือ FC เนี่ยธีรศิลป์แดงดาได้รับอาการบาดเจ็บ และต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยไปเพิ่มเติม ต่อจากอนันต์ยอดสังวานและสุพรรณทองสงทางด้านของแอนโทนีฮัดสันครับก็เลยแก้เกม โดยการดึงตัวปรเมศ อาจวิไลจากจูบิโลอิวตะใน J2 แล้วก็อิกราสสันหลนจาก PT ประจวบที่ถึงแม้จะมีชื่อติดทีมชาติไทย U23 แต่ด้วยฟอร์มครับก็ต้องเรียกขึ้นมาชุดใหญ่ก่อน ทางด้านของปรเมศ อาจวิไลเนี่ยช่วงหลังถึงแม้จะไม่ได้รับโอกาสเลยกับจูบิโลอิวตะใน J2 แต่ด้วยคุณภาพเองก็ถือว่าเหมาะสม ส่วนอิกลาสสันหลนนี่ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับ ต่อยอดมาจากทีมชาติไทย U23 ในลีกกับ PT ประจวบก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงประตูได้ต่อเนื่องแล้วก็ถูกเรียกขึ้นสู่ชุดใหญ่ในทันที ต้องรอดูครับว่า 2 คนนี้นั้นจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของแอนโทนีฮัดสันโดยเฉพาะทางด้านของอิกลาสสันหลนที่นี่จะเป็นการติดธงครั้งแรกในวัยเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นครับ